ใหม่เกิดขึ้นสวัสดีทุกท่านนะครับในวันจันทร์ ค่อนข้างที่จะเป็นวันทำงานวันรุ่งขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนจะจะต้องไปทำงานในวันอังคาร นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมีกระแสดราม่ามามันมันเป็นคลิปแค่สั้นๆมากเลยนะครับแต่ผมอยากจะมาชี้แจงสักนิดนึง ผมอยากจะบอกว่า สำหรับผมกับพี่แมทธิวนะ คำพูดแบบนี้มันคือเป็นคำพูดที่เรากันพูดกันอยู่ตลอดเวลานะ พี่แมทกับผมเนี่ยคุยคุยกันนะนะมันจริงๆมัน มันมากกว่านี้ด้วย คือพี่แมทกับผมเนี่ย มันมันมันเรื่องเล็กเลยพี่เต้กับผมก็คือเรื่องเล็กคุยกันภาษา ภาษาจริงๆนะภาษาถิ่นภาษาบ้านเลย อย่าไปเอาจับจุดนี้ไปเป็นดราม่านะครับผมขอร้องเลยเพราะว่า พี่แมทกับผมเนี่ยโอ้โหจริงแล้วคุยกัน คุยกันเรื่องภาษาอย่างเงี้ยมันคือธรรมชาติ แล้วจริงๆผมเองนะผมต้องรู้สึกว่า มันเกินหน้าที่ผมด้วยนะ เพราะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของทีมโค้ช โค้ชของแต่ละทีมนะครับ ซึ่งผมเองก็ทำเกินหน้าที่ต้องขออภัยทีมโค้ชทุกทุกๆคนนะครับในทีมทีมไวนะครับ แต่ผมก็มีแค่แค่อย่างเดียวคือความปรารถนาดี สำหรับ สำหรับทั้งทีมแล้วก็พี่ชายผมพี่เต้นะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย นั่นแหละครับ ก็ แค่นั้นเองไม่มีอะไรสุดท้ายผมก็กลับมา ผมไม่ได้มีอะไร สุดท้ายผมก็อยู่คอกควาย ผมก็ เป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่ง แค่นั้นเอง ก็ นั่นแหละครับอย่าไปคิดเป็นดราม่าเลยนะครับเพราะว่า อืมมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆมันเป็นแค่ช่วงอารมณ์นั้น ค่อนข้างเวลาสั้นมากเลย อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับพี่แมทตั้งใจ แล้วก็ ทำเพื่อทีมผมเอง หวังดีกับทีม ทีมพี่แมทครับไม่มีไม่มีไม่มีความไม่มีอะไรที่ คิดไม่ดีเลยนะ ไม่มีความคิดไม่ดีเลย พี่แมทกับผมน่าจะรู้กันอยู่ ไม่มีอะไร แล้วก็กับพี่เต้ พี่เต้กับผมรู้ ผมหายใจเข้าก็รู้ผมหายใจออกพี่ก็รู้ว่าผมหวังดีกับพี่ตลอดทุกทุกลมหายใจ นั่นแหละครับไม่มีอะไรเลย ก็วันนี้ยินดีนะครับยินดีกับพี่เต้นะครับที่ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบอลนะครับ
ใกล้ๆเลยพี่นะอย่าอย่าอย่าอยู่ห่างเดี๋ยวอย่าเขาเขาหมดของเราอีกนะพี่นะ
หมดนะ
ปลายยกเมื่อกี้ชุดนั้นเขาโดนเยอะนะ
นะเขาโดนแล้วนะ
เขาจุกแล้วนะเมื่อกี้
เรานำสิบเก้านะ นำได้สิบเก้านะยกนี้นะมันจะตัวเองนะ
ไม่หานไม่หานพี่พี่พี่เต้น้ำเองนะน้ำเองนะ
โอเคโอเค นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนมึงนั่งก่อนคนเยอะเฮียเอามันออกไปเฮ้ยเอามันออกไป
ใจเย็นนะใจ
มันมานั่งข้างล่าง
น้ำหน่อยครับ